นอกจากนี้ครับรอบวันยังมีข่าวสารในส่วนของพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างนะครับติดตามได้ในช่วงข่าวดี NBT ขอบอกครับ ที่จังหวัดพิษณุโลกครับนายวาทิตปัญญาคมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเปิดกิจกรรมมหกรรมการออมลดความเหลื่อมล้ำระดับภูมิภาคครบรอบ 49 ปีกลุ่มออมทรัพย์การผลิตมีคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน 5 จังหวัดในเขตตรวจราชการที่ 17 กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 ร่วมกิจกรรมทั้งนี้กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตตั้งแต่ปี 2517 ในรูปแบบการรวมตัวกันออมเงินตามศักยภาพของตนเองภายใต้หลักการใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนปัจจุบันใน 5 จังหวัดมีสมาชิกกว่า 390,000 คนจำนวน 2,375 กลุ่มเงินสัจจะสะสมกว่า 3,800 ล้านบาทเศษครับ
ที่จังหวัดลพบุรีค่ะมีการอบรมสร้างภูมิคนไทยรู้ทันปัญหาออนไลน์จัดโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสพทอ.มีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดลพบุรีเข้าถึงความรู้ความเข้าใจในการทำธุรกรรมออนไลน์อย่างปลอดภัยในรูปแบบที่เข้าใจง่ายก่อนขยายผลไปตามภูมิภาคต่างๆเพื่อร่วมกันเป็นเครือข่ายพลเมืองดิจิทัลรู้เท่าทันโลกดำเนินงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรด้านการป้องกันปัญหาภัยออนไลน์ทุกภาคส่วนด้วยค่ะ